เตยหอม ประโยชน์และสรรพคุณ เตยหอมนั้นนะคะ ก็เป็นสมุนไพรไทยค่ะ ที่มีทั้งกลิ่นหอมเฉพาะตัว และสรรพคุณหลากหลายนะคะ มีประโยชน์ทั้งในด้านสุขภาพ ความงาม และการใช้งานในชีวิตประจำวัน โดยสามารถสรุปประโยชน์ของเตยหอมได้ดังต่อไปนี้ค่ะ ประโยชน์ทางสุขภาพ หนึ่ง ช่วยลดความดันโลหิต ใบเตยมีฤทธิ์ช่วยผ่อนคลายหลอดเลือด ทำให้ความดันโลหิตลดลง เหมาะสำหรับผู้ที่มีความดันสูง สอง บำรุงหัวใจ ใบเตยนะคะจะช่วยกระตุ้นการทำงานของหัวใจให้เป็นปกติ ลดอาการใจสั่น สาม ช่วยขับปัสสาวะ มีฤทธิ์ขับปัสสาวะ ช่วยลดอาการบวมน้ำ และช่วยในการขับสารพิษออกจากร่างกาย สี่ ช่วยลดน้ำตาลในเลือด มีรายงานบางฉบับนะคะ ได้มีการระบุว่าใบเตยอาจช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในผู้ป่วยเบาหวานได้ค่ะ ห้า แก้อ่อนเพลีย บำรุงร่างกาย น้ำต้มใบเตย ดื่มแล้วรู้สึกสดชื่น บำรุงกำลัง และช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย ประโยชน์ด้านความงาม หนึ่ง ช่วยบำรุงผิวพรรณ น้ำใบเตยนะคะ จะช่วยให้ผิวชุ่มชื้น ลดอาการอักเสบของผิวหนัง สอง ลดกลิ่นตัว น้ำต้มใบเตย สามารถใช้ล้างตัวหรือแช่อาบ ช่วยลดกลิ่นกาย สาม บำรุงผม น้ำใบเตยสามารถใช้หมักผมหรือชโลมผม ช่วยให้ผมนุ่มเงางาม และลดอาการคันหนังศีรษะ ประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็อย่างเช่น หนึ่ง ใช้เป็นวัตถุดิบในอาหาร นิยมใส่ในขนมไทย อย่างเช่นนะคะ พวกขนมชั้น ข้าวเหนียวใบเตย หรือใช้น้ำคั้นใบเตยแต่งกลิ่นอาหารให้หอมค่ะ สอง ใช้ดับกลิ่นในบ้าน หรือรถยนต์ ใบเตยตากแห้ง หรือหั่นใส่ตะกร้าไว้ วางไว้ในรถ หรือห้อง จะช่วยดูดกลิ่นและเพิ่มความสดชื่น สาม ไล่แมลง กลิ่นของใบเตยนั้นนะคะ จะช่วยไล่แมลงบางชนิดนะคะ อย่างเช่น แมลงสาบ เป็นต้นค่ะ